สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหมวกกันน็อคใบนี้นะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ ใบนี้นะครับ เฮ้ย เอ้า ใบนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ใบนี้นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่อีก
อย่ากวนตีน
เพราะว่ามันคือใบนี้ เอ้า งงอะดิ มาเป็นกล่องเลย นี่ หมวกกันน็อคใบแรกในชีวิตนะครับ ใครคุ้นโลโก้นี้มั่ง TNT เฮ้ย NTN เฮ้ย ถูกแล้ว นี่ครับ ใบนี้เลยครับ กล่องจะเป็นหน้าตาประมาณนี้สี่เหลี่ยม มา เปิดกล่องกันเลย นี่ ก่อนที่เราจะมาเปิดกล่อง ผมจะให้ดูนี่ก่อน โมเดลน่าจะเป็นชื่อไอ้นี่นะ ชื่อรุ่น โมเดล SM 960 นะครับ อันนี้ก็ Shining Blue Shark ไซส์ M นะครับ แล้วก็ขนาดไซส์ก็ 57 ถึง 58 นะครับ ผมก็ใส่หมวกกันน็อคไซส์ M นะครับ หัวผมอะจริงๆอะมันได้ไซส์ S แต่ผมรู้สึกว่าไซส์ S มันคับไป ผมเป็นคนที่ใส่หมวกกันน็อคอย่างนี้มือใหม่ไง มันเลยดูแบบคับ แต่ถ้าคนใส่หมวกกันน็อคจนชินอะมันจะไม่คับ มันจะบีบตรงเนี้ยของผมเนี่ย ตรงเนี้ยตรงแก้มอะเวลาใส่หมวกกันน็อคหน้าผมจะแบบอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเลยแม่งบีบอย่างเงี้ย ผมก็เลยเลือกซื้อไซส์ M มานะ และอีกอย่างที่ผมซื้อไซส์ M เนี่ย ก็จะเป็นเพราะหัวผมมันจะโตได้อีกไงทุกคน หัวผมมันไม่ได้เล็กแค่นี้ มันจะเพิ่มแบบเพิ่มอย่างเงี้ย เพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะผมยังอายุแค่15นะ ผมก็ยังหัวใหญ่ได้อีก 16 17 18 19 20 ผมก็เลยซื้อเพื่ออนาคตไว้ด้วย ผมก็เลยเลือกไซส์ M นะครับ พูดกันมานานแล้วไม่ได้เปิดกล่องสักที ผมรู้ว่าทุกคนลุ้นนี่ เราจะมาเปิดกล่องกันเลย หุยนี่ครับ นี่ ข้างในนะครับ เราจะมาเอาออกกันเลย อึ๊บ ใบใหญ่อยู่นะ นี่ แล้วข้างในเขาก็จะแถมนี่นะครับ น่าจะเป็นผ้าเช็ดกระจกนะครับ เช็ดหมวก เช็ดกระจก ไป เรามารีวิวหมวกกันเลย นี่เขาก็จะแถมถุงผ้าใส่หมวกมาให้นะครับ เราจะมาเปิดถุงกัน นี่ สีข้างต้น นี่ ผมบอกเลย หมวกกันน็อคสีเนี่ย เป็นสีแบบจี๊ดจ๊าดอะคือส่วนตัวผมเป็นคนชอบแบบสีสว่างไง ไม่ชอบสีมืดไง นี่ครับ ให้ดูครึ่งใบก่อน ครึ่งใบไม่พอใช่ปะก็เต็มใบไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับหมวกกันน็อคของผมครับ นี่คือยังแบบแกะสดๆร้อนๆเลยนะ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีปีกข้างหลังด้วยนะเนี่ยสปอยเลอร์มีที่แบบเอาลมออกนะ ลวดลายก็จะแบบจี๊ดจ๊าดหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นฉลามนะครับ ฉลาม อันนี้มาลุกแบบออกทริปทะเล มาสว่างสวัยนี่ดูโอ้โหโคตรแบบโคตรเท่อะ ดูฉลามครับ ครับข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่มีผู้หญิงนะครับ ใส่บิกินี่นะ โห so hot นี่ so hot สงสัยแดดมันร้อน เขียน so hot แล้วก็มีต้นมะพร้าว แล้วก็ what the อุ้ย what the แล้วก็ F ก็ลองคิดกันดูว่าจะพูดว่าอะไรนะครับ แล้วดูตรงนี้โคตรเท่อะทุกคน ดูข้างหน้าครับ โอ้ข้างหน้ามี อันนี้ เป็นคลื่นนะครับ ข้างหน้าเป็นคลื่น ข้างบนเขาติดสติกเกอร์ไว้ เดี๋ยวผมเอาขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ นี่มันติดไว้ นี่ น่าจะติดกันกระแทกนะ อันนี้ ไป เราก็ลอกข้างหน้าออกเลยก็ได้นะ นี่ ฟิวโหโคตรเท่ ไป เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลย ว่ามันจะเฟี้ยวเงาะขนาดไหน เฮ้ยผมลืมบอกนะ ว่าสีมันไม่ได้สีธรรมดาด้วยนะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ นี่เห็นอยู่ ในกล้องน่าจะเห็นอยู่ สีมันวิบวิบวับวับอ่ะ มันเหมือนมีกากเพชรอ่ะทุกคน คือแบบโคตรเวอร์ ไป เราจะมาลองใส่กันกันครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราก็ไปเริ่มใส่กันเลย ก่อนที่ผมจะใส่ผมมาอธิบายนี้กันก่อนดีกว่า หมวกกันน็อคตัวนี้ก็สามารถเปิดชิลตรงนี้ได้นะครับ เปิดอัตโนมือนะ แล้วบอกเลยหมวกกันน็อคเนี้ยมีสองชิลนะครับ มีชิลใส่แล้วก็ชิลกันแดดนะ ดู อันนี้จะเปิดข้างๆนะครับ กันแดดลงมาฟุบนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะสองชั้นอ่ะ สมมุติจะขับกลางวันก็เปิดสีดำแล้วก็คุมไปอีก นี่ อันนี้คือขับกลางวันนะ สมมุติขับกลางคืนก็เปิดใสขึ้นแล้วก็เอานี่ ขึ้น แล้วก็เปิดใสลงนี่ขับกลางคืน แต่ถ้าอยากแบบเปิดแล้วอยากให้ลมพัดเข้าหน้าก็นี่เปิดงี้ไปเลย อ่ะเราจะมาลองใส่กันดีกว่า แล้วหมวกกันน็อคเนี้ยบอกเลยเข้ากับธีมสงกรานต์มากครับ จะถึงสงกรานต์แล้ว โอ้โหดู เข้าจัดอะไป เรามาเริ่มใส่กัน ฮึบ ผมจะหน้าแบนแล้วนะทุกคน นี่ ชูบ ทุกคนได้ยินผมไหม นี่ครับหมวกกันน็อคครั้งแรก และสวยที่สุดในโลก เดี๋ยวผมจะมาปิดกระจกกันกันลมกันลมปิดไงวะ อยู่ไหนอยู่นี่อยู่ไหน นี่ ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมทุกคน เป็นไงทุกคนเฟี้ยวไหม <laughs> ดูหน้าผมโดนบีบนะหน้าผมโดนบีบ ทุกคนจะได้ยินไหม มาเดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่กันต่อ กากันกองแสงนะดู เปิดไงวะ เปิดนี่โห โคตรเฟี้ยวครับ คือแสงแดดจ้าขนาดไหนก็ไม่กลัวครับเพราะมีที่กรองแสงนะครับ ใส่กระจกใสไปอีกหนึ่งปึก โอ้โหเฟี้ยวจ้าทุกคนได้ยินไหม โอ้ ไป อ๋อเน่ โอ้เฟี้ยวจัดอ่ะดูขี่มอไซค์แงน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 นิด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 โอ้โหเฟี้ยวเกินไปหรือเปล่า
What? What the fuck?
โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับหมวกกันน็อคครั้งแรกนะครับ การที่ซื้อหมวกกันน็อคครั้งแรกก็จะเป็นประมาณนี้ ใครที่ยังไม่มีหมวกกันน็อคผมแนะนำให้ซื้อนะจะยี่ห้อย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 
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
<laughs> จะยี่ห้อไหนก็ได้ก็ซื้อกันนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนแล้วก็เป็นกฎระเบียบทางกฎหมายด้วยนะครับที่ต้องใช้หมวกกันน็อคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง FAST TNK ด้วยนะครับผม ไปแล้ว
Okay.
รีวิวแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
កើតមកជាមនុស្សមិនធម្មតាប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិនឃើញកត្រមើលចាស់ទុកជីថាអោយជឿតាមទឿន។